ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจงมองตาข้าและทำตามที่ข้าชี้แนะหนึ่ง เสวียนอยากจะรอท่านอยู่ข้างหน้าเจ้ากะท่าน รอรอทำบ้านน่าสิ ขณะนี้ดวงตาของหลี่ฉางโซ่ราวกับสายฟ้าพิโรธกระแสไฟฟ้าโหมกระหน่ำและเกิดคลื่น กระแทกที่เต็มไปด้วยระเบิดไอพิษท่วมท้นทั่วท้องฟ้า ในยามนั้นหลี่ฉางโซ่ตอบกลับด้วยการประสานมือแล้วโค้งคำนับให้ก่อนจะหันกลับไปใช้ หลีกลี้ปฐพีซ่อนกาย ลาก่อนลาเลยเราจะไม่พบกันอีกหลี่ฉางโซ่มอบกรงฟาราเดย์ให้โยชินเสวียนหย่าเพื่อข้ามผ่านทันสวรรค์ในฐานะศิษย์ พี่เขาจึงให้รางวัลเล็กๆกับนางเพื่อดึงดูดอัครเต๋าของปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพในวันนั้นหลี่ฉางโซ่รู้สึกว่ามีบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพสนใจเขา และจำเขาได้ ยามนี้ผู้นำทั้งสำนักบำเพ็ญเต๋าราวครึ่งหนึ่งมาถึงแล้วสำนักเซียนหลายร้อยแห่งภายใต้สาม สำนักบำเพ็ญเต๋าต่างมารวมตัวกันที่นี่เมื่อโยชินเสวียนหย่าได้ใช้กรงฟาราเดย์เพื่อต้านทาน ทันสวรรค์ก็ทำให้เขาต้องเสี่ยงอย่างมาก แต่หลี่ฉางโซ่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ระวังเองเขาพลาดเองที่ไม่ได้คิดถึงสถานการณ์ยามนี้เมื่อมอบกรงฟาราเดย์ให้โยชินเสวียนหย่า ดังนั้นเขาจึงไม่ควรตำหนิ นาง ทว่าปัญหาคือไฉนนางถึงเอ่ยนามของข้ายามที่นางข้ามผ่านทันสวรรค์ ข้าเป็นพี่น้องกับเต๋าสวรรค์หรือไม่พลังแห่งทันสวรรค์จะอ่อนแอลงมากเพียงใดหลี่ฉาง โซ่รู้สึกวุ่นวายใจเมื่อใช้หลีกลี้ปฐพีซ่อนกายด้วยความเร็วปานกลางจนผ่านไปได้ครึ่งทางเขาจึง แอบกลับไปอีก เขายังมีบางอย่างจะบอกโหยฉินเสวียนหย่าไม่เช่นนั้นเขาอาจสร้างปัญหาให้ตัวเองจริงๆมันมีตันกะซับซ้อนเล็กน้อย วันนี้โหยฉินเสวียนหย่าได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากรงฟาราเดย์สามารถต้านทานทันสวรรค์ ได้และเต่าสวรรค์ยอมรับมันได้เช่นกัน หากมีการกล่าวขวัญถึงเรื่องกรงฟาราเดย์และเผยแพร่ไปทั่วโลกบรรพการอัตราความ สำเร็จของการข้ามผ่านทันสวรรค์อาจเพิ่มมากขึ้นและเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนเซียนและจำนวน ของตัวแปรในใต้ล่านี้จะเพิ่มมากขึ้น นั่นอาจทำให้ทันสวรรค์มากมายมาถึงเร็วขึ้นพร้อมด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในเวลานั้นหลี่ฉางโซ่ผู้สร้างกรงฟาราเดย์อุปกรณ์โกงการข้ามผ่านทันสวรรค์จะต้อง ได้รับผลกระทบจากกรรมอย่างแน่นอน สิ่งนั้นจะสามารถใช้ได้เฉพาะในวงสังคมเล็กๆที่อยู่รอบตัวเขาเท่านั้นหลี่ฉางโซ่คิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะสรุปวงจรสมองแห่งความคิดของโหยฉินเสวียน อย่าและเตรียมถ้อยคำโน้มน้าวนางในภายหลัง พร้อมกันนั้นเขาก็แอบส่งข้อความเสียงไปคุยกับสงหลิงลี่ลับๆเพื่อบอกให้นางไปซ่อนตัวใน มุมหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปก่อนที่เขาจะไปพบกับนางในภายหลัง ขณะนั้นมีสัมผัสเซียนรับรู้จำนวนมากกำลังเฝ้าสังเกตโยฉินเสวียนยาอยู่อย่างแน่นอนหลี่ฉางโซ่จึงไม่ได้เข้าใกล้นางและไปปรากฏตัวที่ป่าไผ่ซึ่งอยู่ห่างออกไปยี่สิบลี้แทน ในเวลานี้หลี่ฉางโซ่ก็กระทำตัวคล้ายกับผู้บำเพ็ญคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันเขายืนเอามือไพล่ หลังขณะจ้องมองโยฉินเสวียนหย่าซึ่งเพิ่งรอดพ้นจากทันสวรรค์และกำลังอาบแสงเซียนเพื่อ กลายเป็นเซียน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าโยฉินเสวียนหย่าจะเข้าสู่ขอบเขตเสวียนนางหลับตาลงและเข้า ฌานในทันทีทะยานขึ้นสู่เซียนหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วและรออย่างอดทนอยู่ชั่วครู่เมื่อโยฉินเสวียนหย่าลืมตาขึ้นเพื่อค้นหา ที่อยู่ของเขาเขาจึงใช้สัมผัสเซียนรับรู้เพื่อชี้แนะบางอย่างให้นาง ศิษย์น้องหญิงหากมีจิตอริยะปรากฏขึ้นในใจของเจ้าจงเข้าฌานและบำเพ็ญเพียรทันที บรรดาเซียนภายนอกจะดึงเจ้าออกมาหากมีคนถามเรื่องกรงจงบอกไปว่าเป็นข้าให้เจ้าแล้วบอกว่าข้าพบมันจากตำราโบราณในสำนักเดิมที่มีเพียงไม่กี่กรงเท่านั้นตอนนี้ก็เหลือแค่สองกรงมันมี กรรมเกี่ยวข้องมากเกินไปและหากมีการพูดถึงมันจะไม่อาจคาดถึงผลที่จะตามมาได้แต่จงอย่า คิดเรื่องนี้มากข้าให้เครื่องมือเวทนี้กับเจ้าเพราะเราเป็นสหายศิษย์ร่วมสำนักกันข้าไม่ได้ปิดบังการ ออกแบบใดๆกับเจ้าเร็วเข้าจงรับการรู้แจ้งนี่เป็นโอกาสที่ดีของเจ้าแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของโหยวฉินเสวียนหยาก็เปล่งประกายทันทีในขณะที่สัมผัสเซียนรับ รู้ของนางซึ่งก่อตัวขึ้นใหม่ก็พบร่องรอยของหลี่ฉางโซ่ได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่จึงพยักหน้าเบาๆให้นางแล้วหันหลังเดินออกจากป่าไผ่ คราวนี้คำว่าสหายศิษย์ร่วมสำนักได้เผยให้เห็นความคิดของเขาแล้ว เขาไม่เชื่อว่าโหยวฉินเสวียนหยาจะเข้าใจผิดอีกต่อไป บนท้องฟ้ายามนี้โหยวฉินเสวียนหยาซึ่งทั่วร่างของนางกำลังเปล่งแสงระยิบระยับได้ก้าว ออกไปข้างหน้าอย่างงดงามไม่กี่ก้าว นางมองดูแผ่นหลังของหลี่ฉางโซ่ด้วยสัมผัสเซียนรับรู้ พลาง ถอนหายใจเบาๆในใจ แผ่นหลังของศิษย์พี่ดูอิสระกังเลเสมอให้ของมีค่ากับข้าเช่นนั้นแต่กลับไม่ประสงค์สิ่งใดตอบแทน แต่กระนั้นข้าก็ยังคิดว่าข้าจะตอบแทนศิษย์พี่อย่างไรดีที่มอบกรงเพื่อช่วยให้ข้ารอดพ้นจาก ทันสวรรค์ จากนี้ไปข้าจะตอบแทนท่านด้วยชีวิตของข้าเท่านั้น โหยวฉินเสวียนหยาโค้งคำนับไปทางหลี่ฉางโซ่ที่จากไป จากนั้นก็หลับตานั่งขัดสมาธิบน ก้อนเมฆมงคลครั้นแล้วก็เข้าสู่ห้วงของการรู้แจ้งแห่งเต๋าพร้อมด้วยเสียงบรรเลงเพลงเซียนอัน ไพเราะรื่นรม ทะยานขึ้นสู่เซียน พร้อมกันนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ยังครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา บางทีภายนอกนั้นอาจมีบรรดาเซียนกำลังมองหาเจ้าสำนักของพวกเขาแล้ว สิ่งของที่สามารถต้านทานทันสวรรค์นั้นยอดเยี่ยมเพียงพอแล้วที่จะทำให้บรรดาเซียนจาก สำนักเซียนยอมทำตัวไร้ยางอายและไปหาเจ้าสำนักตู้เซียนเพื่อแลกเปลี่ยนหรือขอสิ่งของแล้ว ยามนี้เขาอยู่ในภาพจึงไม่อาจออกไปจัดการได้ ครั้งอาจารย์ของเขาข้ามผ่านทันสวรรค์ในเวลานั้นเขาได้ใช้กรงฟาราเดย์ภายใต้สายตา ของผู้คนมากมายแน่นอนว่าผู้บริหารสำนักหรือผู้อาวุโสคงรู้เรื่องนี้แล้ว ยามนี้เขาทำได้เพียงใช้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เพื่อแจ้งให้หลิงเอ๋อไปพบจิวซือเพื่อ ผ่านไปสู่การติดต่อกับอาจารย์ลุงจิวอูได้ และครั้นพูดว่าจะทำก็ทำเลยทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่เพียงขยับความคิดและเริ่มส่งกระแสจิต ไปถึงทันทีขณะนี้เขาทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันโดยเปิดใช้งานตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ ที่ซ่อนอยู่ข้างกายศิษย์น้องหญิงของเขาทันที แต่ขณะที่กำลังจะเปิดใช้งานตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์หลี่ฉางโซ่ก็ได้ยินเสียงน้ำกระเซ็น และเพลงที่หลิงเอ๋อมักร้องออกมาเบาๆในระหว่างที่นางอาบน้ำทว่ายามนั้นหลี่ฉางโซ่ไม่อาจ ใส่ใจหลีกเลี่ยงปัญหาได้เนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วน ศิษย์น้องหญิง ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตะโกนผ่านการส่งข้อความเสียงทันใดนั้นหลิงเอ๋อก็ตัวสั่น สถานทันทีแล้วหดศีรษะลงไปในถังน้ำแล้วฟองอากาศจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นมาเป็นชุดๆหลังจากนั้นไม่นานหลิงเอ๋อที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วรีบปิดค่ายกลเวทรอบๆกระท่อมมุงจาก ก่อนจะใช้พลังเวทเป่าเส้นผมยาวให้แห้งแล้วรีบบินไปที่ยอดเขาพิชิตสวรรค์อย่างรวดเร็ว ในอีกด้านหนึ่ง เมื่อปรากฏการผิดปกติรอบๆโหยวฉินเสวียนยาหายไปลำแสงสีทองก็พุ่งมาจากฟากฟ้า และตกลงใส่ร่างของโหยวฉินเสวียนยาในทันที แสงสีทองนั้นเพียงพานางออกมาจากภาพแผนที่สมบัติแล้ววางไว้ในบริเวณที่นั่งของสำนักตู้ เซียนโดยไม่ได้รบกวนอะไรนาง ชั่วเวลานั้นคนจากสำนักตู้เซียนทั้งหมดล้วนเข้ามาห้อมล้อมกายนางทันที แต่เจ้าสำนักตู้เซียนจี้อูโหยรีบวางข่ายอาคมกั้นเพื่อปกป้องโหยวฉินเสวียนยาเอาไว้อย่าง รวดเร็ว อย่าทำให้นางตกใจ นางได้รับโอกาสของนางเอง ผู้อาวุโสคนหนึ่งยิ้มและกล่าวว่านี่หมายความว่านางบรรลุเซียนแล้วเสวียนยาอาจ ทะลวงขึ้นสู่เซียนหยวนและกลายเป็นเซียนเสินได้ในคราวเดียว ศิษย์หลานโยฉินน่าทึ่งมากจริงๆเมื่อกลับไปแล้วข้าควรมอบรางวัลดีๆให้นาง พูดถึงศิษย์หลานโยฉินและศิษย์หลานฉางโซ่ว้าว ว้าวว้าว ในขณะที่ทุกคนล้วนครึกครื้นเต็มไปด้วยชีวิตชีวาพวกเขายังระลึกถึงคำประกาศของโย ฉินเสวียนหยาต่อหน้าทุกคนเมื่อนางเผชิญกับทันสวรรค์ที่แปด พวกเขาไม่รู้ว่าเซียนของอีกสองสำนักใหญ่เข้าใจหรือไม่ แต่คนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินจะไม่ได้ยินที่โยชินเสวียนหาได้ประกาศถึงคนรักของนางเมื่อเผชิญกับสถานการณ์แห่งความเป็นตายได้อย่างไรเล่า ในอีกด้านหนึ่งนั้นปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งและผู้อาวุโสอื่นๆอีกสองสามคนต่างก็พากันไปหาจี้อูโยและกล่าวอะไรบางอย่างด้วยสีหน้ากังวลใจ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบจงมองตาข้าและทำตามที่ข้าชี้แนะสอง เยี่ยมมากจิวจิวกอดน้ำเต้าใหญ่แก้มนางเป็นสีแดงก่ำขณะมองดูโหยฉินเสวียนหย่าซึ่ง อยู่ในข่ายอาคมและถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า บัดนี้อีกหนึ่งในสามนักชิมของยอดเขาหยกน้อยแค่แค่สามเทพธิดาแห่งยอดเขาหยกน้อย ในที่สุดก็กลายเป็นเซียนเวลานี้ก็เหลือเพียงแค่หลิงเอ๋อน้อยเท่านั้น จิวอูเดินเอามือไพล่หลังขณะกล่าวกับจิวจิวว่าดีอย่างไรกัน คิดถึงตัวเองสักหน่อยสิสิทธิ์ น้องหญิงแสนดีของข้า จิวจิวกระพริบตาและตอบศิษย์พี่ห้าของนางว่าเช่นนี้แล้วไม่ดีอย่างไรกันเสวียนหยาบรรลุ เซียนไปแล้ว นางกลายเป็นเซียนไปแล้ว เจ้าได้ยินที่นางพูดหรือไม่ นางพูดอะไรหือ ในที่สุดจิ๋วจิ๋วก็นึกขึ้นได้ทันใดนั้นนางก็กระพริบตาปริบๆและฉีกยิ้มบานแฉ่งจนดวงตากลม โตโค้งปานจันเสี้ยวคว่ำ เฮ้อเหอเป็นไปได้หรือไม่ที่เสวียนยาสนใจเสี่ยวโซ่โซ่เรื่องนี้น่าสนใจหลิงเอ๋อน้อย ชอบเสี่ยวโซ่โซ่ตอนนี้เสวียนหยาเผยความรู้สึกของนางต่อหน้าทานกำนันแล้วว้าวหลิงเอ๋อน้อยจะสู้กับเสวียนหยาหรือไม่ จิวอูดเอามือก่ายหน้าผากไม่ได้ขณะฝืนยิ้มคืนและกล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงต่อไป เสี่ยวจิ๋วเจ้าไม่รู้ตัวเลยหรือว่าเจ้าซ่อนความรู้สึกผิดปกติที่มีต่อศิษย์หลานช้างโซ่เอาไว้ ด้วย เฮศิษย์พี่ห้าท่านเข้าใจผิดแล้วจิวจิวโบกมือแล้วกล่าวว่าศิษย์พี่หญิงสี่เคยพูดถึงเรื่องนี้ กับข้ามาก่อนหน้านี้แล้วข้ายังหัวเราะต่อหน้าเสี่ยวโซ่โซ่อีกด้วยหลังจากนั้นข้าก็ตระหนักว่า ศิษย์พี่ห้าท่านและศิษย์พี่หญิงสี่คิดถึงกันตลอดทั้งวันจิตใจของท่านเต็มไปด้วยความคิดที่ใกล้ชิด กันเหล่านั้นก็คงแปลกหากท่านไม่ได้เข้าใจผิดข้าไปที่ยอดเขาหยกน้อยเพื่อเอาสุราและโอสถ กิน เนื้อสัตว์คู่บำเพ็ญเต่าไม่จำเป็นสำหรับข้ายิ่งไปกว่านั้นข้ายังมีความเชื่อมั่นต่อเสี่ยวฉางโซ่ คล้าย กับอืมความรักที่คนขี้เมามีต่อปรมาจารย์การบ่มสุราการฝึกบำเพ็ญนั้นเงียบเหงาอ้างว้างนัก แค่มีคนคอยอยู่กับข้าช่วยคลายความเบื่อหน่ายให้ข้าก็เพียงพอแล้ว จิวอูเงียบงันทันทีขณะมองไปที่ศิษย์น้องหญิงน้อยของเขา ดวงตาของจิวจิวชัดเจนและเผยรอยยิ้มสบายใจ จริงๆหรือ จิวอูขมวดคิ้วและถามทว่าขณะที่กำลังจะถามจิวจิวต่อไปเขาก็รู้สึกว่าหยกสื่อสารกำลังสั่น อย่างต่อเนื่อง ส่งตรงจากฮูหยินเขาจะกล้าไม่ดูข้อความได้อย่างไรกัน จิวอูถือหยกสื่อสารเอาไว้ในมือของเขาในขณะนั้นเสี้ยวสัมผัสเซียนรับรู้อันเล็กๆก็ได้ แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของเขาแล้วกลายเป็นคำพูดไม่กี่คำ นักพรตเต่าร่างเตี้ยพลันนิ่งงันทันที เมื่อเห็นเช่นนี้จิ๋วจิ๋วก็กลอกตามองบนโดยไม่สนใจศิษย์พี่ห้าของนางขณะยังคงมองโหยวฉิน เสวียนหย่าซึ่งดูสง่างามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่องสนุกครั้งใหญ่ของพวกนางทั้งสามคนก็เริ่มปรากฏ ขึ้นมาในใจ เป็นเรื่องสนุกของสามสาวจำอวดที่ไม่สวมใส่อาภรณ์ ไม่นานหลังจากนั้นเหล่าเซียนจีนสองสามคนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินก็มารวมตัวกันไป หาจี้อูโหยเจ้าสำนักตู้เซียนและกล่าวถึงเรื่องกรงที่โยชินเสวียนอย่าใช้ในระหว่างการข้ามผ่าน ทันสวรรค์ให้เขาฟัง จี้อูโยกระแอมไอเป็นเวลานานแต่ไม่ได้เอ่ยอันใด ที่ด้านข้างนั้นปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งกล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงไปถามบรรดาผู้ อาวุโสและผู้บริหารของสำนักทันทีหลายคนทำมุทราอย่างรู้แต่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่าคนที่สร้างกรงซึ่ง สามารถช่วยข้ามผ่านทันสวรรค์ได้นั้นเป็นผู้ใดกัน แต่กรงฟาราเดย์นั้นเคยปรากฏขึ้นเมื่อฉีหยวนอยู่ระหว่างการข้ามผ่านทันสวรรค์มาก่อน ผู้ บริหารเซียนเซินของสำนักที่มากับเขาจดจำมันได้จึงไปหาปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งเพื่อรายงาน เรื่องนี้ยอดเขาหยกน้อย ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเร็วๆนี้มีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นใน ยอดเขาหยกน้อยมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นจิวอูก็รีบวิ่งมาจากด้านข้างแล้วตะโกนว่าอาจารย์ ศิษย์รู้ว่ากรงนั่นมาจากที่ใดขอรับ พูดมา จิวอูรีบกล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงว่าผู้อาวุโสเซียนเซินของสำนักคนหนึ่งได้ทิ้งกรงนั้น เอาไว้ข้างหลังก่อนจะจากไปย้อนกลับไปในยามนั้นผู้อาวุโสผู้นั้นได้มีชีวิตอยู่จนสิ้นชีวิตโดยไม่มี ศิษย์คนใดพลังเซียนของเขาอ่อนแอปาระหนึ่งมนุษย์ชราและไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาก็ได้ รับการดูแลจากหลี่ฉางโซ่ศิษย์ของยอดเขาหยกน้อยซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากหอไปฝานให้ไปดูแล เช่นนั้นนอกจากนี้ก่อนที่ผู้อาวุโสคนนั้นจะจากไปเขายังได้ถ่ายทอดพลังเวทการสร้างตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์รวมถึงมอบสมบัติที่เรียกว่ากรงฟาราเดย์ให้แก่ศิษย์หลานฉางโซ่แต่เราไม่รู้ จริงๆว่าสมบัตินี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเวลานี้ยังเหลืออีกสองกรงซึ่งมีไว้สำหรับศิษย์หลานฉางโซ่ วะและศิษย์น้องหญิงของเขา ดูเหมือนว่าหวังชิงผู้สูงส่งจะเข้าใจถ่องแท้ขึ้นมาในทันที สิ่งที่จิวกล่าวออกมานั้นเป็นความจริงเพียงครึ่งเดียวหลี่ฉางโซ่มีพลังเวทในการสร้างตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์มาจากผู้อาวุโสที่ล่วงลับไป แล้วเพราะสิ้นสุดอายุขัยแห่งเซียนของเขาในขณะนั้นผู้อาวุโสจึงทำได้เพียงมอบกรงฟาราเดย์ไปให้ ผู้อื่น พร้อมกันนั้นเขาก็ต้องการปูทางไปสู่อนาคตและถ่ายทอดพลังเวทในการสร้างตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์ให้แก่หลิงเอ๋อ ในเวลานั้นปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งทำมุทราอย่างรู้ก่อนจะพยักหน้าและเดินไปหาเหล่า เซียนจินสองสามคนที่กำลังพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสำราญใจแล้วกระซิบบางอย่างกับเจ้าสำนัก อย่างรวดเร็ว จี้อูโยจึงรีบกล่าวกับคนภายนอกว่าไม่มีวิธีการสร้างกรงฟาราเดย์เพราะมันเป็นสมบัติที่ เหลือมาจากผู้อาวุโสที่ล่วงลับไปแล้วและในเวลานี้ก็เหลืออีกเพียงสองกรงสุดท้ายเท่านั้นซึ่งมีไว้ สำหรับศิษย์ที่ผู้อาวุโสท่านนั้นตั้งใจจะมอบให้ เหล่าเซียนจีนสองสามคนที่มาขอสมบัติต่างเผยสีหน้าผิดหวังแต่ก็ไม่ได้บีบให้พวกเขา ลำบากใจแต่อย่างใดก่อนจะอำลาจากไป จี้อูโยยังไม่ทันได้นั่งในขณะนั้นก็มีเซียนจีนอีกคนมาถึง และหลังจากนั้นในเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นก็มีบรรดาศิษย์หลายสิบคนจากทั้งสามสำนัก บำเพ็ญเต๋าต่างแห่กันเข้ามาสอบถามถึงกรงฟาราเดย์ เจ้าสำนักจี้อูโยเหนื่อยเกินกว่าที่จะจัดการกับสถานการณ์ได้จึงตั้งป้ายไม้และเขียน ชัดเจนว่ากรงนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในสำนักตู้เซียนเขาบอกว่ามันเป็นของโบราณที่ผู้อาวุโสคน นั้นทิ้งไว้และพวกเขาไม่มีวิธีการสร้างมัน จากนั้นเจ้าสำนักจี้อูโยก็จัดการให้สถานการณ์สงบลงได้ ทว่าปัญหาในเรื่องนี้ก็ยังไม่หมดสิ้น หลังจากที่บรรดาศิษย์เข้าไปในภาพแผนที่เป็นเวลาเจ็ดวันสัตว์ปีศาจและสัตว์ร้ายส่วนใหญ่ ในภาพล้วนถูกกวาดล้างออกไปสมบัติส่วนใหญ่ถูกยึดเอาไปส่วนการต่อสู้ของบรรดาศิษย์ ใน คราวนี้ก็สิ้นสุดลง ในขณะนั้นสำนักเซียนภายใต้สามสำนักบำเพ็ญเต๋านี้นับว่ามาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน ดู ผิวเผินแล้วทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าล้วนดูมีเมตตาและเป็นมิตรทั้งยังดูเหมือนว่าจะไม่มีการจัด ลำดับระดับชั้นว่าผู้ใดได้คะแนนเหนือกว่าและด้อยกว่าวิธีจัดการเช่นนี้นับว่าฉลาดยอดเยี่ยมมาก ทีเดียว ในอีกสองสามวันถัดมาหลี่ฉางโซ่และสงหลิงลี่ก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ บัดนี้ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูได้จากไปแล้วโยชินเสวียนอย่ากำจัดปีศาจ และ ข้ามผ่านทันสวรรค์ขึ้นสู่เซียนนางโดดเด่นมากและได้สร้างความสำคัญให้กับสำนักตู้เซียนและ สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินแล้วเช่นนั้นย่อมนับว่าภารกิจเผยพลังสร้างชื่อเสียงของสำนักบำเพ็ญเต๋า หยินที่ได้รับมาจากปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูก็ผ่านไปด้วยดีและเสร็จสิ้นลงแล้วเช่นกัน พวกเขาไม่ต้องทำอะไรมากนัก ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้หลี่ฉางโซ่ทำการวิเคราะห์ภาพแผนที่อย่างต่อเนื่องเพื่อดูว่า ผลกระทบของกรงฟาราเดย์ที่บังเอิญถูกเปิดเผยออกมานั้นจะส่งผลต่อเขาอย่างไร เมื่อใคร่ครวญดูแล้วหลี่ฉางโซ่ก็พบว่าไม่มีอันตรายร้ายแรงมากนักอย่างมากที่สุดหากพบ ปัญหายุ่งยากเขาย่อมหาทางแก้ไขสถานการณ์ในยามนั้นด้วยตัวเองได้ไม่ยาก ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าแต่ต้องสำนักตู้เซียนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ เสวียนตูอยู่เบื้องหลัง ทว่าในวันที่เจ็ดเซียนจีนอวินจงจือแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานก็โจมตีอีกครั้งเขาจับศิษย์ ทั้งหมดจากภาพแผนที่สมบัติและส่งพวกเขากลับไปยังตำแหน่งเดิม ทันทีที่หลี่ฉางโซ่และส่งหลิงลี่เพิ่งยืนขึ้นมั่นคงเรียบร้อยจิวอูก็เดินมาหาและพาหลี่ฉางโซ่ ไปพบเจ้าสำนักนักพรตเต๋าจี้อูโย จี้อูโยกระแอมไอออกมาสองสามครั้งขณะมองหลี่ฉางโซ่แล้วถามว่าเรื่องกรงนั้น เจ้า กลัวกรรมใช่หรือไม่ขอรับหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบพยักหน้าตอบรับ จี้อูโยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าเจ้าต้องยืนยันในภายหลังว่าเหลือกรงเพียงสอง กรงเท่านั้นและอย่ามอบมันให้ผู้ใดนอกจากเจ้าและศิษย์น้องหญิงของเจ้าหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจในใจแล้วกล่าวเบาๆว่าขอบคุณท่านเจ้าสำนักที่ปกป้องและช่วย เหลือศิษย์ขอรับ จี้อูโยกล่าวอย่างสงบว่าเจ้าเป็นศิษย์ในสำนักของข้านี่เป็นเพียงเรื่องที่ข้าควรทำหลังจากนี้ทันทีที่เซียนของสำนักบำเพ็ญเต๋าจากไปจะต้องมีคนมาสร้างปัญหาวุ่นวายให้ข้าอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นจงมองตาข้าและทำตามที่ข้าชี้แนะ ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ